เขาบอกบริเวณนี้จะมีปะการังสวย จะต้องดำเอาเป็นเอาตายอะไรประมาณนี้ลอยน้ำตุ๊ป่องตุ๊ป่องตุ๊ป่องขึ้นไป ถ้าคนชอบดำน้ำมากๆนี่ก็เอาทริปแบบวันหนึ่งเลย เขาเขียนว่ามีที่พักด้วย แล้วก็มีเป็นคาเฟ่ด้วยโหบ้านพักเขาใช้ได้เลยนะนี่ เราก็อยากจะไปจุดที่เราต้องการจะไปอ่ะมันไม่ตรงกับเขาอ่ะ เวลาที่เรามาเที่ยวทะเลนะครับ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่จะต้องทำก็คือการที่จะมาดำน้ำดูปะการัง เราจะต้องติดต่อเรือนะครับที่บางเบ้าเนี่ยแล้วเรือเขาก็จะพาเราไปเที่ยว ถ้าคนชอบดำน้ำมากๆนี่ก็เอาทริปแบบวันหนึ่งเลย เขาก็จะดำหลายเกาะตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ แต่สำหรับผมนี่เราอยากได้วิดีโอนะก็เอาแค่ทริปครึ่งวันก็ออกกันแต่เช้า ที่เหมาเพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะว่าเขาสามารถที่จะไปจอดตามจุดสวยๆ ที่เราแบบอยากแวะตรงไหนอยากตรงไหนเนี่ยมันได้เลย แต่ถ้าเรามากับเรือทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ต้องไปพร้อมกับคนกลุ่มใหญ่ เพราะเลยถ้าเรือใหญ่เนี่ยบางทีนั่งกันโอ้โหเป็น 50 คน 80 คน 100 คน แล้วก็เรือของเขานะครับมีอาหารให้ด้วย นี่เขาจัดอาหารเข้ามานี่ทำว่าอาหารอร่อยด้วย มีผลไม้มีน้ำดื่มอะไรพูดง่ายๆคือครึ่งวันเช้าเนี่ยกำลังดีนะสำหรับคนที่คิดว่าจะมาดำน้ำไม่ใช่เป็นแบบมืออาชีพ จะต้องดำเอาเป็นเอาตายอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เรือที่พาเรามาดำน้ำนะครับเขามาจอดอยู่ที่หน้าเกาะหวายแล้วครับ ซึ่งเขาบอกบริเวณนี้จะมีปะการังสวยแล้วก็ปลาสวยๆเยอะมากเลย ที่เกาะหวายนี่จะมีที่พักด้วยนะครับ ผมเห็นมีที่พักเยอะเหมือนกัน เมื่อกี้ก็มีเรือรับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยมาขึ้นพักที่นี่ แต่ถ้าเกิดเรามาดำน้ำดูปะการังเนี่ยเขาจะอนุญาตให้เรือจอดแค่แนวเชือกตรงนี้ เพื่อที่จะผูกเรือแล้วก็เราเองก็ต้องลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องขึ้นไปไปขึ้นเดินเล่นบนเกาะได้นะครับ เขาบอกว่าด้านนั้นน่ะที่เห็นฟ้าๆนะฮะเป็นปะการังน้ำตื้นนะครับ เราไปถามพี่เจ้าของเรือดีกว่านะ เพราะว่าเขาใจดีมากทำอาหารอร่อยมาให้กินด้วยจะถามเขาว่าเป็นไงไปนั่งอยู่พอดีเลย สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่ครับปกติถ้า ลูกค้าที่พี่จะพาไปดำน้ำเนี่ยส่วนมากจะไปเกาะไหนบ้างอะพี่
มันมีอยู่สองสามโซนนะครับแต่ว่าเป็นโซนนี่ก็เรียกโซนสามเกาะมีคุ้มมีหวายมีเหล่าย่าจะไปอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นเกาะลัง
ครับ แต่ละที่เนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับหมายถึงว่าใต้น้ำนะ นี่
เกาะลังมันก็ ใต้น้ำมันก็ จะสวยกว่า
อ๋อพวกปะการังพวกปลามันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อส่วนมากที่นี่สำหรับครึ่งวัน
ใช่ครับ
ดีขึ้นยังพี่นักท่องเที่ยวเป็นไงบ้างเริ่มดียัง
มันก็จะดีอะเดือนเนี่ยเดือนเนี้ย
ครับ
จะก่อนก่อนก็เงียบ
ครับ
เหมือนกัน
โอเคพี่ก็ขอให้พี่มีลูกค้าเยอะๆเนาะแล้วเดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน ตอนนี้เราก็กลับมาขึ้นฝั่งที่ท่าเรือบางเบ้าแล้วนะครับ โอ้วันนี้ใช้พลังงานเยอะมาก ก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับ คิดว่าเดี๋ยวช่วงสงกรานต์นี่น่าจะดีขึ้นนะ เรือลำใหญ่ๆพวกนี้เขาจะเป็นเรือที่แบบพาไปดำน้ำทีบางทีเป็นร้อยคนเลย เนี่ยฮะ พวกนี้เขาจะไปกันทั้งวันเลยเหมือนกัน แต่ว่าเราวันนี้ไปเรือส่วนตัวเพราะว่ามีเวลาจำกัดด้วย แล้วก็อยากจะไปจุดที่เราต้องการจะไปอ่ะ มันไม่ตรงกับเขาอ่ะ ก็เลยจำเป็นต้องเหมาเรือไป เนี่ยฮะเรือสปีดโบ๊ทพวกนี้ก็มีนะครับ ก็เร็วหน่อย เนี่ยพวกนี้คือถ้าเป็นช่วงท่องเที่ยวนี่ก็ใช้เรือพวกนี้กันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวจะไปตรงไหนกันต่อก็ตามมานะครับ เราออกจากท่าเรือบางเบ้าเนี่ยครับ ขับรถมาประมาณอีกสักกิโลหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะ ผมดูในรีวิวสวยดีเหมือนกันครับ มันชื่อ Indie Beach ครับ ก็จะมีเขาเขียนว่ามีที่พักด้วย แล้วก็มีเป็นคาเฟ่ด้วย เราคงไม่ได้พักที่นี่แต่ว่าจะมาหาอะไรรองท้องเบาๆก่อนนะครับ เมื่อกี้ใช้พลังเยอะมากเลยขนาดเขามีข้าวให้กินบนเรือนะ พอจอดรถข้างบนนะครับ เราก็จะเดินลงมาเรื่อยๆ จะผ่านโซนของนี่โหบ้านพักเขาใช้ได้เลยนะ นี่ น่ารักดีเหมือนกันนี่ เขาบอกให้เดินลงไปร้านกาแฟนี่ ตรงนี้เป็นบ้านพักนั่นเลย เดี๋ยวไปดูสิ อ๋อ นี่บ้านพัก บ้านพัก ได้ยินเสียงทะเลแล้วครับ โอ้ โอเคเลย เก็บบรรยากาศให้ดู Indie Beach ที่เกาะช้างตอนนี้มีที่พักเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีป้ายบุญญารีสอร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โอ้ยเข้าซอยนิดเดียวเอง จริงๆเข้ามาประมาณสัก20 เมตรนะครับ เนี่ยเห็นมีสระว่ายน้ำนี่มีรถจอดเต็มเลยครับ เมื่อกี้พอดีผมขับรถผ่านเข้ามาครับเห็นป้ายก็เลยเข้ามาก็เห็นมีที่พักด้วยตอนนี้มีแบบไหนบ้างห้องที่นี่
ที่นี่ก็จะมีเราจะมีเป็น hotel room ค่ะเป็นห้องพัดลมนะคะ
ครับ ครับ
อ่าฮะแล้วก็จะมี hotel room ห้องแอร์
ฮะ
แล้วก็จะมีบังกะโลเป็นหลังๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้มีกี่หลังครับ
ใช่ ตอนนี้บังกะโลเราจะมี10หลังค่ะ
ครับ
แล้วก็ hotel room ก็10หลังจะแยกเป็น2โซน
ครับ ฮะ
ค่ะค่ะแล้วก็มันจะมี fan room ห้องพัดลมนี่จะเป็นพวกนักต่างชาติ
backpack
back เนี่ย
มันยังไม่ประมาณนั้นนะอยู่ง่ายๆเพราะ
อยู่ยาว2-3อาทิตย์เดือน2 เดือนแล้วแต่ค่ะ
ที่ว่าถ้าวันไหนมันฝนตกหรือเย็นๆมันก็ไม่ร้อนมากนั้นคืนนะ
ไม่ค่ะพี่อากาศที่นี่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนอะไรอ่ะมีสวนล้อมรอบกลางคืนจะเย็นค่ะพี่
ครับ ครับ ทีนี้เรื่องราคายังไม่พูดแล้วกันเพราะมันแล้วแต่ช่วงเนอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดลูกค้าเขาติดต่อมามีโปรโมชั่นอะไรก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีตามนี้ดีกว่าไหม
แล้วแต่ช่วง ค่ะ ได
เพราะเรามันตั้งแต่โควิดมันทำให้ระบบป่วนไปหมดเนอะก็เข้าใจ
้เออ ใช่ใช่
ได้ครับก็เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์กันเนอะนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ